ครับ สวัสดีครับ บันทึกณวันจันทร์ที่ เจ็ด ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเรียนขออนุญาตนะครับ มาในครั้งนี้เราจะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะครับ มาบอกกล่าวเล่าถึง หรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่อง ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับหลวงปู่เหรียญสุวรรณโชตินะฮะ หรือสุวรรณโชโตนะครับ สมณศักดิ์ชั้นยศนะฮะ ท่านเจ้าคุณนะฮะ สม สมณศักดิ์ชั้นยศพระราชาพระราชาชนะชั้นสามัญนะครับ ที่พระโสพลสมาจารย์นะครับ เรื่องราวนะ เรื่องราวนะ ที่เป็นสำนวนต้นหรือสำนวนรองนะ ที่แตกแยกออกมาเป็นสำนวนสอง สำนวนสาม สำนวนสี่ สามารถศึกษาเรียนรู้ได้นะฮะ เพราะก็มีการเปิดเผยกันอย่างกว้างขวางนะครับ แล้วรวมถึงผมเคยได้พาดพิงอิงถึงในการจัดสร้างมงคลวัตถุที่เป็นวัตถุมงคลแบบประเภทพระพิมพ์นะฮะ พระพิมพ์สามารถย้อนกลับไปศึกษาได้นะครับ ถือว่าเป็นคลิปที่ได้รับความนิยมอีกคลิปหนึ่งนะครับ ดังนั้นเรื่องราวที่เราจะกล่าวถึงก็คงจะอ้างอิงนะ อ้างอิงพิงถึงเอกสารบางอย่างนะครับ ก็ถึงเรื่องราวที่เป็นนะฮะ หนังสือตำรับตำราไม่ทราบว่าในปัจจุบันนี้ยังพบเห็นกันหรือเปล่านะ คู่มือพระเนื้อผงนะฮะ อยู่ดูอย่างไรให้ได้พระแท้นะครับ อ่ะ เราก็คงจะมาเล่นที่ภาพรวมก่อนนะครับ ภาพรวมภาพชุดนี้เป็นวัตถุมงคลหรือมงคลวัตถุที่สร้างกันในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ ก็เนิ่นนานมาหลายปีนะฮะ นะครับ หกสิบกว่าปี เจ็ดสิบกว่าปีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ให้ดูภาพรวมนะครับ ดูพระพุทธศิลป์พระพุทธลักษณะนะครับ ที่ถือว่าจัดเป็นนะฮะ การแกะบอกแม่พิมพ์แบบประณีตบรรจงแบบชั้นครูนะครับ ให้ได้เห็นนะฮะ ให้ได้ศึกษาเรียนรู้กันไปนะฮะ เรียนรู้กันไป แต่ก็ต้องบอกว่าของเก๊ของปลอมมีอย่างแน่นอนนะครับ มีอย่างแน่นอนนะครับ นะครับ มีอย่างแน่นอนนะฮะ แล้วก็รวมถึงพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ นี่เป็นพิมพ์พระท่ากระดาน ถือว่าเป็นพระกุพระเก่าที่เอกลักษณ์ของเมืองกาญจนบุรีก็มีหลากหลายลักษณะ พิมพ์ทรงก็ให้ดูเนื้อหามวลสารนะครับ ให้ดูเนื้อหามวลสาร พิมพ์ทรงและเนื้อหามวลสารที่เป็นเอกลักษณ์นะฮะ การชุบลัก การเคลือบลัก การคุกลักนะฮะ การผสมลัก การทาลักนะครับ นะครับ และสิ่งที่เราจะกล่าวกันวันนี้ก็คือนะฮะต่อยอดนะต่อยอดนะครับ นะหลวงปู่เหรียญสุวรรณโชติท่านอยู่ที่วัดหนองบัวนะครับวัดหนองบัวบ้านหนองบัวตำบลหนองบัว นะครับอำเภอเมืองจังหวัด กาญจนบุรี นะครับหรือวัดศรีอุปราราม นะครับก็สามารถที่จะไปเยี่ยมชมได้นะฮะ ไปย้อนรอยครูบาอาจารย์ได้นะครับวันน้าวันนี้เราจะคุยถึงเรื่อง นะครับ นะที่เป็น นะครับ มงคลวัตถุหรือว่าวัตถุมงคลประเภทพระพิมพ์ นะฮะพระพิมพ์ที่ถือว่าเป็นพระพิมพ์ยอดนิยมนะครับยอดนิยม ให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจได้แก่ พระพิมพ์พระปิดตานะครับพระพิมพ์พระปิดตา นะครับก็กล่าวกันว่านะกล่าวกันว่าหรือปรากฏหลักฐาน นะครับ ปรากฏหลักฐานให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจว่าจัดสร้างกันเมื่อปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับแปดสิบเอ็ด นะฮะถ้านับมาถึงวันนี้อายุอานามนะอายุอานามนะฮะ ก็ร่วมนะครับก็บอกได้ว่าร่วมแปดสิบปีกว่านะแปดสิบปีกว่านะครับอีกไม่ อีกสิบกว่าปีนะครับก็จะถึงร้อยปีนะครับถือว่าเป็นพระกุพระเก่า นะครับพระกุพระเก่าที่มีความน่าสนใจในการเล่นหาเก็บสะสมเนื่องจากราคาค่านิยมในการแลกเปลี่ยนยังอยู่ในหลักพันต้นๆนะครับหลักพันต้นๆนะครับคุณสามารถไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะฮะเพิ่มเติมได้จากของ นะครับพุทธสยามชาแนลนะพุทธสยามชาแนลที่ผมอ้างอิงพิงถึงก็เป็นของคุณหมีนะครับคุณหมีพุทธสยามเขาก็ได้รวบรวมประวัติรวบรวมเรื่องราวต่างๆลงไว้ในระดับหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมากล่าวถึงพระพิมพ์ที่จัดสร้างกันในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ถือว่าเป็นพระปิดตารุ่นแรกนะครับพระปิดตารุ่นแรก นะครับดังนั้นในการจัดสร้างในครั้งนั้นสมัยนั้นนะพระปิดตารุ่นแรก นะครับก็จะมีหลากหลายพิมพ์นะครับเขาเรียกว่าหลากหลายพิมพ์แล้วก็มีการบันทึกเอาไว้ จัดว่าเป็นพระปิดตายอดนิยมนะหรือหนึ่งในเบญจภาคี นะครับพระปิดตาพระเนื้อผงนะครับของเมืองไทย นะฮะก็ปรากฏอยู่ในหนังสือนะครับตำรับตำราหลายๆเล่ม นะครับก็เราก็จะเห็นพิมพ์นะที่เขากล่าวกันว่าพิมพ์เส้นด้ายใหญ่พิมพ์เส้นด้ายเล็ก พิมพ์มหาอุดพุงป่องมหาอุดพุมแฟบนะครับ พิมพ์แข้ง หมอนนะฮะแข้งหมอนพิมพ์แข้งหมอนหัวโตนะครับ นะฮะพิมพ์แขนกลม ก็จะประมาณนี้แต่ส่วนที่ได้นิยมก็คือพิมพ์หลังกระดาษสา นะครับก็สามารถที่จะไปสืบค้นนะฮะทำความเข้าใจได้ นะครับดังนั้นพิมพ์ที่เราหยิบยกขึ้นมานำเสนอนะครับก็ได้แก่ พิมพ์ชลูดนะฮะเขาเรียกกันพิมพ์ชลูดนะครับบางท่านก็อาจจะเรียกแตกต่างจากคำนี้ไปบ้างนะครับ พิมพ์มหาอุดพุงป่องอ่าเรียกพุงป่อง นะครับนี่ถือว่าเป็นนะฮะเป็นพระที่หย่อนความสวยงามหย่อนความประณีตเพราะเป็นพระที่แกะ นะครับแกะ นะฮะจากบล็อกหิน นะครับรับมีดบล็อกหินรับมีดก็ย่อมมีวิธีการแกะ นะครับแล้วก็ตกแต่งหลังเป็นหลังเบี้ยหรือหลังอุ้มเล็กน้อยนะครับ นะครับก็ให้ได้เห็นเป็นพระพิมพ์หน้าเดียวนะครับ ก็ให้ได้ศึกษาอยากจะหย่อนความงามคนอาจจะมองข้ามนะครับแต่พระพุทธคุณ เป็นที่น่าเชื่อถือได้ในทุกๆด้านแบบครอบจักรวาลนะครับ มันนี้ก็มีโอกาสที่ได้หยิบยกขึ้นมา พาดพิงอิงถึง นะครับให้ได้เรียนรู้ศึกษาพระนะฮะพระกุพระเก่า นะครับ ก็ถือว่าเราก็ให้ความน่าสนใจในการศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจ นะฮะ รวมถึงเรื่องราวที่เป็นประวัติความเป็นมาของครูบาอาจารย์ นะอย่างในยุคเก่ายุคนั้นที่ไปเกี่ยวข้องกับนะ หลวงปู่เท่ายิ้มจันทโชติหรือจันทโชโตนะซึ่งเป็นองค์พระบรูภาคณาจารย์ซึ่งผมได้เคยกล่าว นะกล่าวอ้างอิงพิงถึงไปแล้วว่ามีบรรดาลูกศิษย์โอ้ลูกหาจำนวนอย่างมากมายหลายองค์หลายท่านที่สืบทอดต่อเนื่องเชื่อมโยงประวัติศาสตร์นะฮะในศาสตร์สายวิชานะครับใน ทัศยุทธศาสตร์เวทนะครับ นะฮะในศาสตร์พุทธเวทพุทธคมพุทธโคพุทธคุณ นะฮะ ตั้งแต่นะตั้งแต่ในยุคสมัยนะครับ รัชกาลที่ห้านะฮะที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นรัชกาลที่สิบ นะครับ ก็อายุอานามนะฮะถึงกาลสมัยนี้ก็เป็นร้อยร้อยปีนะครับร้อยกว่าปี นะครับก็ให้สร้างความน่าสนใจในการศึกษาเรียนรู้นะฮะก็คงจะต้องกลับเรียนนะฮะกลับเรียนให้ทุกท่านไปต่อยอดนะฮะไปต่อยอดนะในการเรียนรู้นะครับ ต่อยอดยิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งจะเป็นประโยชน์ในการศึกษาเราเรียนทำความเข้าใจกัน นะครับ ก็ ผมก็คงจะต้องขออนุญาตนะครับขออนุญาตตัดตอนทนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วในครั้งคราวหน้าเราจะได้พบเจอเจอกันด้วยเรื่องใด นะสาระที่เป็นประโยชน์อันใด นะครับให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกัน นะครับก็ขอให้ได้ติดตามการไปโดยลำดับนะฮะ นะครับ ไปอย่างกว้างขวางนะครับไปอย่างมีชั้นมีเชิงนะฮะ นะครับหรือมีอุปเทศเลขกลนะครับให้ได้ศึกษาเรียนรู้นะฮะในครั้งนี้ผมก็คงยังนะฮะไม่ได้บอกกล่าวเรื่องถึงนะครับผงวิเศษต่างๆนะครับก็คงให้ท่านไปต่อยอดเอานะครับสุดท้ายนี้คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ